ตอนอายุสามขวบเนี่ยเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่บ้างครับจำได้หรือเปล่าผมว่าส่วนใหญ่ก็คงจะทำอะไรหนุกๆเช่นไถมือถือเล่น TikTok ดูการ์ตูนตามประสาเด็กทั่วไปแต่ต้องบอกว่าตอนที่ชายคนนี้อายุสามขวบเนี่ยน้องเขาสามารถขับรถยนต์ได้แล้วนะครับเห็นเขาว่างั้นนะนะเรียกได้ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความขิงแล้วก็ไม่มีใครเกิน North Korea แน่นอนยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเรื่องสัตว์ในตำนานของแต่ละประเทศก็ได้ครับอย่างเช่นที่ไทยเราเนี่ยก็จะมีตำนานพญานาคที่จีนก็มีตำนานมังกรส่วนทางเกาหลีเหนือครับได้ค้นพบหลักฐานสำคัญว่าในอดีตเนี่ยมีสัตว์ในตำนานชื่อดังอาศัยอยู่ในประเทศของพวกเขาด้วยโดยสัตว์ที่ว่าก็คือม้ายูนิคอร์นนั่นเองครับชินจ๊ะอ่ะเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ทีหลังกูไม่ขายให้แล้วนะเพื่อนเรียกได้ว่าคนที่เคยได้ยินข่าวนี้เมื่อปี สองพันสิบสอง เนี่ยก็คงจะพอจำกันได้ครับว่าตอนนั้นข่าวมันดังโคตรๆจนถึงขั้นทำให้เด็กบางคนเนี่ยเชื่อเลยครับว่าม้ายูนิคอร์นเนี่ยมันมีจริงๆนะจ๊ะน้องๆหนูๆแต่ว่าหนูต้องไปดูที่เกาหลีเหนือนะจ๊ะโดยวันนี้ครับผมจะพาทุกคนย้อนไปดูข่าวในตำนานอย่างข่าวม้ายูนิคอร์นในเกาหลีเหนือกันว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ไป ปลายปี สองพันสิบสอง ครับสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของทางการเกาหลีเหนือเนี่ยเขารายงานว่านักโบราณคดีจากสถาบันศึกษาประวัติศาสตร์วิทยาลัยสังคมศาสตร์แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีชื่อยาวจัดได้ยืนยันครับว่าพวกเขาเนี่ยเจอรังหรือว่าที่อยู่ของม้ายูนิคอร์นซึ่งว่ากันว่ากษัตริย์ทงมยองผู้ก่อตั้งอาณาจักรโคกูยอเคยขี่ม้ายูนิคอร์นเมื่อกว่า สองพัน ปีมาแล้วด้วยแถมไอ้รังยูนิคอร์นที่เขาว่าเนี่ยอยู่ห่างจากวัดตงเมียงในกรุงเปียงยางแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองก็เลยทำให้นักโบราณคดีเนี่ยเขามั่นใจสุดๆครับว่ามันคือของจริงแล้วก็เป็นของแท้แน่ๆแล้วสิ่งที่เสริมความน่าเชื่อถือเข้าไปอีกเนี่ยก็คือมันมีป้ายไม้โบราณที่เขียนว่ารังม้ายูนิคอร์นอยู่ด้วยซึ่งป้ายเนี่ยก็มีอายุเก่าแก่พอๆกับสมัยของกษัตริย์ทงมยองพอดิบพอดีเลยเกาหลีเหนือมองว่าการค้นพบรังยูนิคอร์นครั้งนั้นเนี่ยคือข้อพิสูจน์สำคัญว่ากรุงเปียงยางของเขาเนี่ยคือเมืองหลวงของอาณาจักรโคกูยอซึ่งเป็นอาณาจักรเกาหลีในยุคโบราณนั่นเองหลังจากข่าวเผยแพร่ไปทั่วโลกครับสื่อตะวันตกก็เอามาล้อกันยับแล้วก็มองว่าเกาหลีเหนือเนี่ยอาจจะใช้กาวในทางที่ผิดมากไปหน่อยนะเพื่อนแต่ก็ต้องยอมรับครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกาหลีเหนือรายงานข่าวเหนือธรรมชาติโดยก่อนหน้านี้ครับก็มีเรื่องเล่าเว่อร์ๆหลายอย่างทั้งเรื่องที่มีรุ้งกินน้ำสองสายปรากฏตอนที่คิมจองอิลเกิดไหนจะเรื่องที่คิมจองอิลสามารถสั่งหยุดหิมะถล่มได้
เก่งมาก
แถมยังสามารถตีกอล์ฟโฮลอินวันได้ถึงสิบเอ็ดหลุมในวันเดียวกันได้อีกด้วย
สวยมากครับยังไม่ไป
เพราะฉะนั้นครับข่าวเรื่องยูนิคอร์นเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มชินกับข่าวเว่อร์ๆของเกาหลีเหนือไปแล้วด้วยนั่นเองยังไงก็ตามครับหลังจากที่เกาหลีเหนือโดนขำแห้งใส่ไปทั่วโลกเนี่ยต่อมาก็มีผู้เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์ออกมาบอกครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยนะเกาหลีเหนือไม่ได้เจอถ้ำยูนิคอร์นอะไรนั่นหรอกนะแต่ปัญหาเนี่ยก็คือข่าวภาษาอังกฤษของ เค ซี เอ็น เอ เนี่ยมันแปลมาผิดเฉยๆจนคนเนี่ยเข้าใจผิดกันไปทั่วโลกนะให้ตายเถอะโดย เค ซี เอ็น เอ เนี่ยแปลคำว่าคิรินกูเป็นรังยูนิคอร์นทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยคิรินกูเป็นชื่อของสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ทงมยองจริงอยู่ที่คำว่าคิรินกูนั้นมีความหมายตรงตัวว่าถ้ำของคิรินและคิรินก็คือสัตว์ในตำนานตามคติเอเชียซึ่งบางคติเนี่ยบอกว่า มีลักษณะเป็นม้าที่มีเขา และบางคติเนี่ยก็บอกว่าเป็นสิงโตที่มีหัวเป็นมังกร แต่ยังไงก็ตามคำว่าคิรินกูเนี่ยก็เป็นแค่ชื่อเฉพาะเท่านั้นนะครับ สรุปก็คือไอ้ข่าวที่เราได้ยินว่าที่เกาหลีเหนือมีม้ายูนิคอร์นเนี่ยมันอาจเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกันก็ได้ ใครจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยก็ไปพิจารณากันเอาเองนะครับ แต่ถ้าถามว่าส่วนตัวผมเนี่ยเชื่อหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันมีจริงๆนะเว้ยยูนิคอร์นน่ะอยู่ที่เกาหลีเหนือ จริง อ่ะเสริมข้อมูลให้หน่อยครับว่าม้ายูนิคอร์นที่เราพูดกันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่เผื่อคนที่ไม่รู้จักม้ายูนิคอร์นนะครับคืองี้ครับมีการเล่าถึงยูนิคอร์นในตราโบราณของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุแล้วก็ชาวกรีกโบราณรวมถึงคัมภีร์ไบเบิลของพระเจ้าเจมส์นั้นยูนิคอร์นก็ถูกพูดถึงด้วยเช่นกันโดยในนิทานพื้นบ้านยุโรปเนี่ยมักเล่าว่ายูนิคอร์นเนี่ยเป็นสัตว์คล้ายม้าหรือว่าคล้ายแพะสีขาวมีเขายาวแล้วก็มีกีบแยกซึ่งในตำนานเนี่ยบอกว่ายูนิคอร์นเป็นสัตว์ป่าที่หาโคตรยากแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์แล้วก็ว่ากันว่ายูนิคอร์นเนี่ยมีพลังที่สามารถเปลี่ยนน้ำที่เป็นพิษให้กลับมาดื่มได้และก็ยังสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยได้ด้วยย้อนกลับไปในความเชื่อสมัยก่อนเนี่ยมันก็มีสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากความเชื่อเรื่องยูนิคอร์นด้วยครับซึ่งสัตว์ที่ว่าก็คือนาวานั่นเองโดยนาวาเนี่ยมักจะถูกล่าเพื่อเอางามาขายแล้วก็หลอกว่ามันเป็นเขาของยูนิคอร์นนั่นเองยังไงก็ตามครับเรื่องราวในตำนานของเกาหลีเหนือได้ถูกบันทึกไว้เพื่อเป็นเรื่องตลกโปกฮาของชาวโลกมาถึงปัจจุบันซึ่งแน่นอนครับว่าภาพตัดต่อภาพนี้เนี่ยก็กลายเป็นอีกหนึ่งภาพในตำนานที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆไปด้วยนั่นเองครับ
เรียกหนูว่ายูนิคอร์น
นอกจากจะทำคอนเทนต์หนุกๆแล้ว พวกเรา Valor Tactical ยังเป็นร้านค้าที่นำเข้าและจำหน่ายอุปกรณ์ทางทหารจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกโลกโลกทั้งอเมริกาและประเทศชั้นนำในยุโรปสนใจเข้ามาดูร้านค้าได้ที่สตรีวิทยาสองซอยยี่สิบสามหรือเลือกดูสินค้าทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางเดี๋ยวผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้พวกเราด้วยคอนเทนต์ที่ทำด้วยความตั้งใจก็ต้องทำแล้วทำอยู่ทำต่อสิครับ